หน่อเนาะ ยายสิได้สับไปขายเนาะ แล้วน้องกินเต็มเนาะ
ได้เงินต่อ
จะได้เงินต่อ
อันนู้นล่ะ
แล้วยาย ป้ายังไม่รดเลย เอารด สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสองเซียนติ้น Channel จ้า ได้เวลาหดต้นไม้หดผักเฮาแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ หดทุกอย่างแล้วจ้า ให้ซุ่มนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะเนาะ หด หด หดนะคะเนาะ ให้ซุ่มนะคะเนาะ นี่ผักบุ้งก็ได้หดไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เปิดน้ำใส่หลายๆนะจ๊ะเนาะ เพิ่นสิได้ใหญ่เร็วๆนะคะเนาะ มักน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หดไปเลยนะคะเนาะ ล้มแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็คืนโตคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้ผู้ซอยบ่มาเนาะค่ะ น้องกินเต็มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เปิดน้ำใส่แปลงผักบุ้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวได้หลาย ผักบุ้งเพิ่นมักน้ำอยู่แล้วค่ะ โตไวๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ปล่อยน้ำใส่แบบนี้เลยก็ได้แล้วจ้ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ในซุ่มโดนค่ะ สองมื้อหดเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ หดเปียกๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักกาดหินก็มักน้ำคือกันเนาะค่ะเนาะ สองมื้อเฮาหดเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ละจ้า ค่ะ เดี๋ยวสิได้ไปหดต้นไม้อย่างอื่นต่อนะจ๊ะเนาะ หดสวนผักเฮาก่อนค่ะ เดี๋ยวก็สิไปหดต้นไผ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ บางส่วนก็เปิดน้ำใส่แบบนี้นะคะเนาะ ค่ะ เปิดสายยางใส่เลยค่ะ สปริงเกอร์เฮาเปิดแล้วเพิ่นก็บ่ทั่วปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาใส่สายยางหดก็เร็วกว่านำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปล่อยน้ำไปเลยเนาะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็คืนโตขึ้นมานะคะเนาะ เพิ่นก็สิล้มแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ ผักบุ้งเฮานี่ค่ะ นี่ เพิ่นได้น้ำเพิ่นก็สิโตไวเนาะค่ะเนาะ ใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมเฮาคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะนะ เฮาก็หดทุกอย่างแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นได้ซุ่มเนาะค่ะเนาะ ก็ช่วงนี้ก็บ่มีฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเข้าสู่หน้าแล้งค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ ดินเพิ่นก็แห้งเร็วเนาะค่ะเนาะ ยิ่งหนาวยิ่งลมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยิ่งแห้งเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็ไปซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หดน้ำไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละจ้า นี่ค่ะ ค่ะ เอาหดผักเฮาเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะแล้วก็ ไปต่อต้นไม้ค่ะ เปิดสปริงเกอร์ใส่อยู่นะคะเนาะระหว่างหดผักเฮาก็เปิดสปริงเกอร์ใส่ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักกะหดเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสุ่มซ้ำค่ะได้อยู่2 มื้อค่ะได้สิได้หดเนาะค่ะไม้เนาะค่ะเนาะ หดให้เปียกๆเนาะค่ะเพราะว่าเฮาสิต้องไปธุระอยู่2 วันเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ก็ปลูกไม้ก็เริ่มจะขึ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นเบี้ยอยู่นะคะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะกับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะทางนี้ค่ะก็สปริงเกอร์ หดซุ่มหมดแล้วนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวสิไปต่อ ต้นไผ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิได้ทำการหดต้นไผ่นำเนาะค่ะ มันสิได้ออกหน่อเนาะค่ะเนาะให้เฮาได้ เก็บเนาะค่ะเนาะให้เฮาได้สับส่งต่อลูกค้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ซุ่มเมื่อแล้วเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ เปิดสปริงเกอร์อันนี้ต้นหมากมี่หรือว่า ขนุนเนาะค่ะเนาะค่ะทองประเสริฐเนาะจ๊ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเปียกเบิดแล้วเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราสิไปโซนหน้าสวนต่อเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าหลังสวนก็หดเปียกเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะไปกันค่ะ อ้าวมีผู้ซอยมาพอดีสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้ามื้อนี้สิ หดผักป่าหดผักอะไรได้น้องกิ๊เต็ม น้องกิ๊เต็มผึ่งมาเนาะค่ะเนาะได้ใส่หดต้นไผ่ต่อ หดเลยน้ำออกแห้งๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแป๊บเดียวก็แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะสิได้ออกนอเนาะ ยายสิได้ซับไปขายเนาะแล้วน้องกิ๊เต็มเนาะ
จะได้เงินต่อ
จะได้เงินต่อโอ้
อันนู้นนะ
นั่นยายป้ายังไม่ลดเลยเอาลดนะคะ น้องกิ๊เต็ม เพิ่นไปหาหมูมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ รถเปียกๆเลยเด้อ ซุ่มๆเลยเนาะค่ะเนาะ
อย่าตูดอ่ะ
เปียกเลยเปียกๆเลยเพิ่นสิได้ออกนอ นี่ค่ะ คนมาโคตรมาแล้วเนาะค่ะ
น้องไว้ตอนเที่ยงเดี๋ยวกินติไปไหนมา
เป็นไหนมาจ๊ะ
ไปเซเว่น
โอ้ยก้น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 เซนเซอร์เซนเซอร์กางเกงหลุด <laughs> ไปไหนมาจ๊ะ
เซเว่น
โอ้ไปเซเว่นโอ้ ไม่น่าละป้าไม่เจอรถต้นมะนาวน้ำ มารถต้นกล้วยพี่น้ำเด้อ ต้นกล้วยด้วยทางนู้นทางนู้นไปทางนู้นเลยเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวสายยางพับเดินไปมาทางนี้อันนี้ต้นกล้วยต้นกล้วยจ้ะ ค่ะ ฝั่งนี้สิเป็นข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ สลับไปกับต้น กล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะเนาะฝั่งนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะอีกฝั่งหนึ่งของสวนเฮาเนาะค่ะเนาะอีกโซนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
ขวด
นี่ค่ะ นี่ค่ะข่ากะยายเพิ่นกะ ตัดใบออกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นสูงเนาะค่ะเนาะก็สิได้บ่หกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็บ่เป็นหยังก็ขุดเนาะค่ะเดี๋ยวจะขุดข่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ตะไคร้ไข่ยายเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อก่อนก็งามงามเนาะค่ะเนาะตะไคร้เพิ่นเพิ่งปลูกใหม่อีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นเก่าเพิ่นก็ เฮาอันนี้หลายเนาะค่ะเนาะเฮาเก็บเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็สิเป็น เป็นต้นเก่าแล้วก็เฮาก็ต้องปลูกใหม่เพื่อที่ได้เป็น ต้นใหญ่ๆเนาะค่ะนี่ค่ะ หดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้นไผ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวสิทำการหดเนาะค่ะ ให้เปียกๆเนาะค่ะเนาะ เราจะไปอยู่2 วันเนาะน้องกิเต็มเนาะ
ฮะ
เราจะไปอยู่2 วันเนาะน้องกิเต็มไปกับป่าป่ะนี่
ไม่
ฮะ
ไม่เอา
ไหนไหนบอกว่าจะไปกับป้า
ฮะ
ไม่ไปเหรอ
อืม
ไม่ไปเอาทำไมอ่ะ ว่าจะไปกับป้า ไม่ไปเหรอ
อืม
โอ้จะอยู่กับใครอ่ะ
ถ้าไม่อ่อยไปก็ไปเลย
ก็ไม่อ่อยก็จะไปไง
ไม่อ่อยบอกว่าไม่ไปแล้ว
จะไปเที่ยวเนาะจ๊ะเนาะ จะไปต่างจังหวัดเนาะค่ะ เราส่วนกันไปแล้วเนาะค่ะเนาะน้องกิเต็มว่าไม่แต่ว่า เด็กก็เล่นในกลุ่มคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ไม่อ่อยไปก็ไป
<laughs> ม่วนบ่ น่านเอ๊ะกลับคำเร็วจริงเลยเนาะ นี่ค่ะเปียกๆเลย เปียกๆเลยจ้าเปียกๆเลยจ้า
อยากขึ้นเลย เอาไปทางนู้น
เอาไปทางนู้นไปทางไหนอีกเอาไป
เอากอไผ่ทางนี้ก่อน
จ้า ดึงลากสายเลยจ้า สายหมดละเดี๋ยวต่อให้ใหม่ ไปทางนู้นอีกต่อสายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตะไคร้เขาก็ต้องหดคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาหดก็แห้งแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะหดเพิ่นหดตัวยางเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เปิดสปริงเกอร์แน่ก็ใส่สายยางหดน้ำแน่เนาะค่ะเนาะซอยๆกันไปเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ตะไคร้ปลูกไม้เนาะค่ะเนาะโซนนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะโซนคาตะไคร้ ค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะต้น กล้วย น้ำว้าเนาะค่ะเนาะคนกะ ชอบอยู่สูงๆแบบนี้สิเนาะค่ะเนาะเขาก็ต้องซอยเพิ่นหดเพิ่นน้ำเนาะค่ะเนาะทำให้ไปปลูกที่หลุมๆเนาะค่ะเนาะกล้วยน้ำว้าเพิ่นบ่ค่อยมักเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิตายพายเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยเอาเพิ่นมาปลูกไว้ แถวๆนี้เพิ่นสิสูงแน่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ โอ้โหทำไมเปียกหมดจ๊ะ
รถ
สายยางแตก
มัน
โอ้ <laughs> น้ำนองเต็มตลิ่งเลยเห็นไหม
แล้วหนูคิดว่าเห็น
เปียกหมดเลยแต่งตัวหล่อๆมาเปียกหมดเลย เอาไหนถึงไหนละ ไหนถึงไหนละไปดูสิ
จบแล้วนะ
โอ้อยากจบละโอ้เปียกแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมน้องกิ๊บเต็มอยากจบคลิปละ นี่ค่ะหด อันนี้น้องกิ๊บเต็มเป็นออกนอนี่ นอกับใหญ่แล้วนะคะเนาะแต่ว่า ภายหน้าแรงก็จะเป็นแบบนี้แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ
ทุกค ดูนะถ้าไม่เชื่อ
นั่นโอ้เป็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะแตกแล้วป่าสิห้าสายยางมาลัดเนาะค่ะเนาะ น้องคิดเต็มไปเลยเปียกหมดเลย นี่ <laughs> โอ้ เอาไปดูหน่อไม้ตัวนั้นสิทำไมมีหน่อเดียวโดดีอยู่อย่างนั้นน่ะ
เมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ดอกเดียวนะ
หน่อเดียวโอ้โหมีหน่อเดียวทั้งกอมีหน่อเดียว อู้ นี่ค่ะ
น้อยจัง
น้อยจังเลย หนอก็บ่ค่อยมีเห็นเนาะค่ะเนาะเราต้องพยายามหดให้เพิ่นได้ ซุ่มๆเนาะค่ะเนาะก็สิได้
แต่ว่าต้นนี้ดักกว่านะ
ไหน
ดักกว่า
อันนี้ก็
ไม่มีเลย
ไม่มีหนอ เดี๋ยวแล้วเรารดน้ำซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ออกหนอให้เรา กินต่อไปนะจ๊ะเนาะ อ่ะมาน้องกิตเต้มาจบคลิปดีกว่ามาไป เดี๋ยวน้องกิตเต้เพิ่นได้เข้าบ้านเนาะค่ะเนาะที่เหลือปลาจะได้โฮต่อเนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย